เรื่องราวเกิดขึ้นในเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่าเชดี้ไซด์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ ซึ่งอีเมืองนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของฆาตกรสุดโหด มาหลายศตวรรษแล้ว ผิดกับเพื่อนบ้านอย่างซันนี่เวลครับที่มีแต่ความสำเร็จความมั่งคั่งมีแต่ความสงบ และเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในเชดี้ไซด์ก็ตกเป็นเป้าหมายของดวงวิญญาณของฆาตกรที่ตุยไปแล้ว โดยมีความเกี่ยวข้องกับคำสาปของแม่มดที่มีชื่อว่าซาร่าเฟีย ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึง Fear Street นะครับหรือที่มีชื่อภาษาไทยว่าถนนอาถรรพ์ ซึ่งไอ้หนังเรื่องนี้คือมีทั้งหมด สี่ ภาคแล้วนะ คือใครยังไม่เคยดูบ้าง มันเป็นหนังแนว slasher นะครับ หนังแนวแบบไล่ชุดชุดชุดกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะ ที่เขาตกเป็นเป้าหมายของดวงวิญญาณของฆาตกรที่ตุยไปแล้วนะครับ ขึ้นมาไล่คิวพวกแต่หนังทั้งหมด สี่ ภาคเนี่ยคือมันเชื่อมโยงกันนะ ใครกำลังหาหนังดูนะ หนังไตรภาค หนังจตุรภาคนะ คุณเอาเรื่องนี้ไปดูก่อนเลย คุณสามารถเริ่มดูได้ที่ภาค หนึ่ง สอง และ สาม ไล่ไป หรือคุณจะดูภาค สาม สอง หนึ่ง ย้อนกลับมาก็ได้ แล้วคุณก็ปิดท้ายด้วย Fear Street Prom Queen และใน Fear Street Prom Queen เนี่ยคุณจะได้รู้แล้วว่าสิ่งเลวร้ายที่มันเกิดใน Shadyside เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แอบ spoil นิดๆว่ามันเป็นเรื่องของตระกูลตระกูลหนึ่งอืมหลงในอำนาจ อยากจะได้ในความสำเร็จความมั่งคั่งเลยไปทำสัญญาข้อตกลงกับ เอ่อพวก มนต์ดำปีศาจอะไรประมาณเนี้ย ลองไปหาดู